JSV, JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV, JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะ สวัสดีกันพร้อมกันหน่อยเร็ว สวัสดีค่ะ โอเค วิชานี้ก็คือ ค่ะ วิทยาศาสตร์นะคะ นักเรียนก็ได้สนุกไปหลายๆวันนะคะ วิชาวิทยาศาสตร์กันในเรื่องของสงกรานต์เนี่ย ก็จะมีอะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่สามารถที่เกี่ยวโยงกันได้นะคะ เช่น วันนี้ครูเบียร์จะยกตัวอย่างนะคะ ปืนฉีดน้ำที่สามารถทำได้ด้วยตัวเอง โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปซื้อก็ได้นะคะ บางคนเนี่ยเขาก็ใส่ขวดน้ำแล้วก็บีบก็ได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็มีตัวอย่างง่ายๆที่สามารถที่จะนำนะคะไป ทำได้เองด้วยนะคะ แต่นักเรียนไม่ต้อง ทำมาส่งคุณครูนะคะ เพียงแค่ให้นักเรียนเขียนว่า มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ และวิธีการทำเขาทำอย่างไรง่ายๆนะคะครูเบียร์มีวิดีโอนะคะมาให้ดู วิดีโอนี้นะคะ บางคนก็อาจจะเคยนะคะ ศึกษาหรือว่าเคยเห็นแล้ว แต่บางคนก็ ยังนะคะ เดี๋ยวรอนะคะ แป๊บหนึ่ง ให้นักเรียนสังเกตนะคะว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง ใบงานเรื่องการทำปืนฉีดน้ำด้วยตัวเองนะคะคำถามมีอยู่ว่าอุปกรณ์ที่ใช้ มีอะไรบ้าง อุปกรณ์ที่ใช้1นักเรียนเห็นอะไรบ้างคะ
วันเขียนวันที่เลยครับ
ไม่ต้องเขียนวันที่ค่ะ เขียนไปเลยว่าใบงานเรื่องการทำปืนฉีดน้ำด้วยตัวเอง การทำปืนฉีดน้ำด้วยตัวเอง นะคะ อุปกรณ์อย่างแรกเลยครูเบียร์เนี่ยเห็นกระป๋อง น้ำอัดลม ถูกต้องไหมคะ กระป๋องน้ำอัดลมนะคะ 2 ขวด นมเปรี้ยวนะคะ ขวดนมเปรี้ยวที่นักเรียนเห็นเนี่ยเป็นยี่ห้ออะไรนะ ใครจำได้บ้างเป็นยี่ห้ออะไรคะ ขวดนมเปรี้ยวในคลิปเป็นยี่ห้ออะไรเอ่ย ยี่ห้ออะไรคะ ใครจำได้บ้าง เคยกินไหมนมเปรี้ยว ขวดนมเปรี้ยวนะคะเป็นยี่ห้อของบีอะไร เก่งมากบีทาเก้นนะคะจะเป็นขวดใหญ่ บีทาเก้นขวดใหญ่3เลย เจาะกระป๋องอีกด้านนะคะ3ใช้เทป ใช้เทปดำพันปากขวดนมเปรี้ยวนะคะ ให้แน่นเพิ่มแรงอัดนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยให้นักเรียนนะคะวาดรูปภาพเมื่อสักครู่นี้นะคะประกอบ วาดรูปภาพประกอบด้วย นักเรียนสามารถทำในสมุดก็ได้นะคะ หรือหากไม่มีสมุด ใช้เป็นใบงานได้ค่ะ
มันดับอีกแล้ว
อะไรนะคะ
เมื่อกี้มันดับครับ หน้าจอดับ
แล้วเห็นยังเอ่ย
เห็นแล้วครับ
โอเคครับ นักเรียนที่เข้ามาใหม่นะคะ คุณครูให้ทำในใบงานนะคะ จากคลิปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นคลิปการ ทำปืนฉีดน้ำด้วยตัวเอง และให้บอกอุปกรณ์วิธีการทำและให้นักเรียนวาดรูปภาพประกอบค่ะ ครูเบียร์ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนเขียนใบงานนะคะ จะลงใบงานก็ได้หรือลงสมุดของนักเรียนก็ได้นะคะ จากคลิปเมื่อสักครู่นี้ในเรื่องของการทำปืนฉีดน้ำด้วยตัวเอง อุปกรณ์ที่นักเรียนเห็นนะคะ ก็จะมีกระป๋องน้ำอัดลม ขวดนมเปรี้ยว ขวดนมเปรี้ยวเนี่ยเป็นของบีทาเก้นขวดใหญ่ เทปพันสายไฟสีดำ วิธีการทำนะคะ เขาก็จะมีการเจาะกระป๋องน้ำอัดลม ให้เป็นรู 1-3 รู 2 ตัดกระป๋องอีกด้านหนึ่งให้เป็นรู และใช้เทปดำพันปากขวดนมเปรี้ยวให้แน่น เพื่อเพิ่มแรงอัด และให้นักเรียนนะคะ วาดรูปภาพประกอบให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมทั้งระบายสีด้วย ดังนั้นงานของครูเบียร์มีแค่1ใบงานเท่านั้น ให้นักเรียนทำให้เรียบร้อย ไหนมีใครเรียบร้อยแล้วหรือยัง ใครเสร็จแล้วเอ่ย มีใครเสร็จแล้วมั้งคะ โอ้ มีหลายคนยกมือเลย โอเคนะคะ ดังนั้นยังพอมีเวลานะคะ เยี่ยมมาก ยังพอมีเวลาให้นักเรียนนะคะทำให้เรียบร้อย ช่วงนี้เดี๋ยวครูเบียร์ให้นักเรียนทำของนักเรียนให้เรียบร้อยค่ะ